อัดแน่นได้ใจจริงๆ เอาพร้อมแล้วครับ 3 2 1 ไปเลย เอา สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม gtav นะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมี mod ของรถบรรทุกทางทหารที่เจ๋งๆเนี่ยมาเล่นให้ดู 3 คันนะครับ วันนี้เอาใจคนรักรถบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารถที่ผมเอามาเล่นในวันนี้มีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากคันทางด้านซ้ายก่อนนะครับ คันนี้ชื่อรุ่นของเขามันคือ M977 นะครับ เป็นรถบรรทุกทางทหารโดยเฉพาะเลยนะครับ สังเกตรูปทรงของเขาจะไม่ค่อยเหมือนพวกรถบรรทุกทั่วไปนะครับ คือมันจะออกแนวแบบสมบุกสมบันหน่อย ล้อทั้งหมดนี่มี 8 ล้อนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งละ 4 นะฮะ แล้วก็ด้านท้ายเขานี่จะมีขนตู้อะไรอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่า ใหญ่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ล้อนี่แบบดอกยางนี่เบิ่มเลย ตรงนี้น่าจะถังน้ำมันนะครับ ระเบิดไหมเนี่ย <laughs> ไปยิงเล่นเดี๋ยวจะระเบิดเอานะครับ มาสุดยอดเลยคันนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปขับกันดูหน่อย ตรงห้องโดยสารเขาก็จะเป็นแบบ เตี้ยๆนะครับ คือไม่สูงมาก เหมาะกับแบบการปะทะมากเลย คันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเข้าอู่แต่งไม่ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะมีลายมาให้เราเลือกด้วย นี่ครับ มีอยู่2ลายนะครับ อันนี้เป็นลายแบบ แนวแบบ ทะเลทรายครับ ส่วนอันนี้เป็นลายแบบลายพรางนะฮะ พรางทหาร แล้วก็เปิดประตูได้ไหมวะ เดี๋ยวลองก่อน น่าจะเปิดได้นะครับ ประตูห้องคนขับ นี่ครับ เปิดประตูซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าได้ อาจจะแต่งอะไรได้ไม่เยอะนะครับคันนี้ โอ้ ไฟสวยมากเลย สว่างวาบเลยนะฮะ นี่ <laughs> เวลาขับก็จะแบบไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่ครับ อืดๆนิดนึง ผมลืมบอกไปนะครับ มันปรับแต่งไอ้ตรงด้านหลังด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เมนูอีกอันนึง นี่เราสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ ตรงข้างหลัง แบบคล้ายๆแบบบรรทุกของได้ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้เป็นของที่เขาเซตมาให้นะครับ จะเป็นพวกยางรถยนต์ ถังแก๊ส แล้วก็มีพาเลทไม้ด้วยนะ นี่ ผมว่าเอาออกเท่กว่านะ นี่เอาออกไปเลยเท่กว่าครับ อย่างนี้มันน่าจะขนคนได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เอาคนหย่อนลงไปหน่อยดีกว่า จอด แล้วเราก็เราเอา คนหย่อนลงไปครับเอาเป็นตัวอะไรดี เอาตัวสตีฟแล้วกัน ตีฟมาอีกแล้วตีฟ <laughs> เอาตีฟหย่อนลงไป โอ้ลงไปยืนได้ด้วยครับเอาเยอะๆเลยตีฟ แน่นเอียด <laughs> อันนี้ตอนหย่อนยังไม่เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวต้องดูตอนวิ่ง 47อันนี้50ตัวนะครับ <laughs> ตีฟเต็มรถเลย เอาไว้พาตีฟไปเที่ยว อัดได้เยอะกว่านี้ไหมเดี๋ยวลองก่อน โอ้ได้ครับ60 62เอา70พอแล้วกันรู้สึกว่าเริ่มเยอะแล้วนะฮะ <laughs> ตีฟงี้ยืนสั่นเลย70ตัว ออกรถได้โอ้ <laughs> ตีฟร่วงครับ บรุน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 อุ้ย เฮ้ยมันสะดุดอะไร เหมือนมันจะบักๆนะครับ ไปเลยตีฟซิ่ง <laughs> บรุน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  นุ่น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 น ค่อยๆล่วงไปทีละตัวตีฟเรา เดี๋ยวลองขึ้นเนินตรงนี้หน่อยดีกว่า ติดเทอร์โบไปตีฟ โอ้ยเดี๋ยวยังติดไม่ได้อ่ะตรงนี้บรุน โน เหมือนมันจะบักๆนะครับคือขับมาตรงๆแล้วมันแบบมันชอบไปสะดุดอะไรก็ไม่รู้ มาขึ้นเนินขึ้นเนิน หมดคันพอดี โอ้โห กิ้งเป็นลูกขนุนเลย มาดูคันที่2กันบ้างครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้นะครับชื่อรุ่นก็คือ M977 เหมือนกันนะฮะแต่ว่าคันนี้ด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นแท้งแบบบรรจุเชื้อเพลิงนะครับน่าจะเอาไว้ขนส่งพวกของเหลวต่างๆนะฮะ เป็นรถ8ล้อเหมือนกันด้านบนมียางอะไหล่นะครับ ล้อนี้เบิ่มเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น บันไดไต่ขึ้นไปด้านบนด้วยเผื่อเอาไว้แบบเปิดปิดฝาหัวจ่ายนะครับ แม่คันนี้ก็เท่ไม่แพ้ไอ้คันแรกนะครับ บรรจุเชื้อเพลิงอันนี้น่าจะขนคนไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อย มาดูซิมันจะเปิดปิดอะไรได้หรือเปล่านะครับ ไปที่คำสั่งพิเศษกันก่อน โอ้คันนี้แต่งอะไรไม่ได้ครับผม ปรับอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวจะลองปรับลายดูอย่างเดียวแล้วกัน อันนี้ปรับได้2ลายนะครับคือเป็นลายพรางกับลายแบบออกแนวสีโทนทะเลทรายนะครับเอาเป็นลายพรางแล้วกันนะ แล้วก็ประตูน่าจะเปิดได้เฉพาะตรงห้องคนขับนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าได้นะครับ ปิดประตู เปิดไฟหน้าก่อนเลยปึ๊บเดี๋ยวผมจะลองปรับเวลาให้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับมาดูซิว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง นี่ อันนี้คือตอนกลางคืนนะครับสังเกตว่า ไฟหน้านี่จะเด่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มีคล้ายๆไฟอะไรอยู่ตรง รอบๆด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเป็นไฟท้ายสีแดงเอ้ยตีฟหลบหน่อยเพื่อนตีฟ <laughs> ตีฟหลบหน่อยหลบหน่อยอย่าขวางทาง ไอ้คันเมื่อกี้ได้ทำตีฟ ล่วงเอาไว้แบบเต็มเลยนะฮะ กระเด็นรอบเลย ซิงไป ขึ้นเนินตรงนี้กันหน่อยครับผม ว้าว เดี๋ยวลองเอาฝนตกด้วยดีกว่า เอาแบบฝนตกฟ้าร้อง โอ้โหมืดมากเลยครับ เห็นแค่ไฟจากตัวรถเท่านั้นเอง โอ้มืดตื้อๆเลย เดี๋ยวเอาสว่างนิดนึง เอาสักบ่ายโมง โอเค หุ้ยตัวอะไร ตัวอะไรซ้ายมือ สิงโตหรือเปล่า เดี๋ยวชนซะเลย แม่เหมาะจะขับลุยจริงๆครับคันนี้ สมแล้วที่เป็นรถทหารนะฮะ รูปทรงแบบแลดูสมบุกสมบันอ๋อ อึ๊บอย่าเพิ่งลื่นเพื่อน อันนี้ขนาดขับทางแบบทางฝุ่นนะครับมันก็ยังไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะไม่สะดุดเหมือนไอ้คันแรกนะครับ ว้าว เท่ฮะวู้ฮู้ อุ้ย <laughs> ลืมดูทางปรับมุมกล้องเป็นแบบนี้แล้วไม่ได้ดูทาง ตีบเดะ <laughs> ตีบโดนชนอีกแล้วนะ แต่คันนี้มันเหมาะจะซิ่งมากเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเอาไป แต่งซิ่งดูหน่อยดีกว่า โมไปที่โมความเร็วไปหน่อย ผมจะโมแรงม้าไปสัก50ละกันนะครับแล้วก็ torque นี่เอาสัก3ปึ๊บ โอเคแล้วเราลองเอาไปวิ่งทางตรงดูครับ เอาสักแถวๆนี้แล้วกัน ปึ๊บ วิ่งไปนู่นเลยครับอูบน โอเคมาดูกันหน่อยฮะรถบรรทุกซิ่งฝนตกด้วย โอ้โหความเร็วค่อยๆขึ้นมานะครับตอนนี้ทะลุเกียร์5ไปแล้วฮะ200ครับผม220กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ยังขึ้นอยู่ครับ ว้าว <laughs> รีบไปส่งน้ำมัน250เดี๋ยวลองเอาแรงขึ้นอีกนิดนึงครับรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แรงม้า100ไปเลย แล้วก็ แรง torque เอา5นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝนไปก่อน โอเคไปกันเลยครับผม บรุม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 มา อุ้ยล้อปัดล้อปัด โอ้โหรู้สึกว่า torque เยอะไปนะครับ <laughs> 8ล้อหมุนไม่ทันปัดแบบนี้เลย โอ้โหแรงมาก อุ้ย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  ตรงไปตรงไป อึ๊บ เหมือนมันอั้นๆครับคือเหยียบแล้วความเร็วมันขึ้นไม่เท่าไหร่ครับ ล้อมันหมุนไม่ทันแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะรูปทรงมันด้วยนะครับเพราะว่าเอาตามจริงถ้าเกิดว่าเป็นพวกรถซุปเปอร์คาร์แล้วผมมาแต่งระดับนี้มันทะลุ400-500ไปแล้วนะฮะ อันนี้เพิ่งจะ300กว่าๆเท่านั้นเอง เฮ้ยเริ่มมาครับแรงปลายเริ่มมาฮะ อย่าไปเฮ้ยเฮ้ยโค้งโค้งโค้ง <laughs> เอาไม่อยู่ฮะ แรงเกินเลี้ยวไม่ทันแน่ แล้วก็คันสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ คันนี้มันมีชื่อรุ่นว่า M939 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถบรรทุกคนนะครับ เอาไว้บรรทุกกำลังพลต่างๆ คันนี้จะมีแค่ 6 ล้อนะครับ โมเดลจะคล้ายๆกับรถต้นแบบในเกมเหมือนกันนะฮะ น่าจะเปลี่ยนแค่นิดหน่อยนะ ถังน้ำมันก็อยู่ด้านข้างนะครับ Diesel or JP8 only 6 ล้อนะฮะ ด้านหลังก็คุมผ้าใบแล้วก็มียางอะไหล่อยู่ตรงนี้ล้อหนึ่งนะครับ ว้า ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เอาคนขึ้นไปนั่งได้อย่างเดียว ไปดูข้างในกันดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวผมลองเปิดประตูดูก่อนเลยอย่างแรกนะครับ เปิดฝากระโปรงด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าโชว์เครื่องยนต์ แล้วก็ด้านหลังก็เปิดไอ้ตรงฝากระบะท้ายได้นะครับ แล้วก็ประตูซ้ายขวา ปิดไว้เหมือนเดิม อันนี้คือ first person นะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแต่งโดยเอาไอ้เจ้า ผ้าใบด้านหลังออกนะครับ หลังคาด้านหลัง ต้องใช้ เมนูอีกอันนึงแต่ง vehicle นะครับ แล้วก็ modify อันนี้มีเป็น Extra 1 นะครับ นี่ เปิดฝาด้านหลังออกได้นะครับ เท่านี้ก็เท่ละนะ เท่กว่าโมเดลเดิมในเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอา ผู้โดยสารใส่ลงไปหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เอา10ตัวก่อนนะครับ ตีบขึ้นมาเลยตีบ ตีบค่อยๆกระดึบขึ้นมานะครับ โอเค ฝั่งนี้นั่งเต็ม4นะฮะ แล้วก็5 6อ้าว นั่งได้แค่6เหรอ มันน่าจะนั่งได้อีก2คนนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรถึงขึ้นไม่ได้นะฮะ ไม่ยอมขึ้นมาฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เอา6คนก่อนแล้วกันนะฮะ ไปซิ่งไป โอ้โห อืดมากเลยคันนี้ คันนี้รู้สึกไม่ซิ่งเท่าไอ้2คันแรกนะครับ อันนี้เอาไว้ขนคนโดยเฉพาะเลย นี่เลย ลงทางฝุ่นกันเลย ยาวไป ข้ามทางรถไฟ บุ้ม <laughs> ขึ้นเนินตรงนี้กันหน่อยครับ ไหวเปล่า แต่ก็ยังไหวอยู่นะครับยังขึ้นได้เรื่อยๆอ๋อ ในอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีบล่วง ลาก่อยตีบ ตีบไม่ยอมเกาะไว้อ่ะเอาใหม่ เสกมาใหม่ก่อน มาขึ้นมา อ้าว รอบนี้ นั่งได้แค่3เลยนะครับไม่ยอมขึ้นมากันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10จริงๆมันควรจะนั่งด้วย10คนนะครับ เพราะว่าในรูปตัวอย่างเนี่ยไอคนทำเนี่ยเขานั่งได้10แต่ว่าพอเราเอามาเล่นมันนั่งได้แค่6เองด้านหลัง6นะครับแล้วก็ด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง7 7เท่านั้นเอง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม้ขึ้นเขากันหน่อย อืบมา ไต่มันเลยฮะ ว้าว ไต่ ลงทางฝุ่นครับผม แม่อืดฮะไม่แรงเท่าไหร่ ติดเทอร์โบตรงนี้ไปครับผม ตีบยังไม่ร่วง ยังไงตีบอุ้ย ยังไม่ทันขาดคำ ลาก่อยตีบ รอบนี้เดี๋ยวเรามาเล่นแรมที่สูงที่สุดในเกม GTA กันบ้างครับมาดูซิว่ารถบรรทุกคันนี้ที่ลงแรมจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตโมความเร็วเพิ่มขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าของเดิมมันอืดมากเลย เอาแบบพอประมาณแล้วกันใส่ไปสัก50แรงม้านะครับแล้วก็ torque ที่3นะครับ ปึ๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราหย่อนตีบลงไปหน่อยดีกว่า มาดูกันดีว่าตีบนี่จะเหนียวขนาดไหนนะฮะ ตีบลงแรม100ตัวไหวเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะ3 4 5 6 7 8 9 10 6 17 18 19 20 21 22 23 24อุ้ยเริ่มร่วง 25 เดี๋ยวเอาไปข้างหน้าหน่อย26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 เริ่มร่วงฮะแน่นเกิน เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนแล้วกันแต่ไม่น่าถึง100นะครับ อัดไปเยอะๆ <laughs> ตีฟเริ่มโวยวายฮะแน่นเกินเอาอัดไปเยอะๆตีฟ เหมือนขนแรงงานนรกไงไม่รู้ พอละเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเครื่องค้างนะฮะ <laughs> อัดแน่นได้ใจจริงๆเอาพร้อมนะครับ ที่ 2 1 ไปเลย เอา <laughs> เทกระจาด สรุปไม่รอดสักตัวเลยครับโอ้โห เดี๋ยว โอเค โอเคตั้งหลักได้โอ้โหเหมือนจะตั้งหลักได้แล้วก็พลิกอีกทีนึง จะถึงพื้นอยู่แล้วยังไม่ได้ขับเลย เดี๋ยวเราใช้ตัวช่วยหน่อยแม่ผมนี่อยากขับลงแรมมากเลยฮะแต่ว่ามันกระดอนนะครับ แม่สงสารตีบเหลือเกิน เอาตีบมาทรมาน ลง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  โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะน่าจะได้แล้วหย่อนลงไป โอเค อูสังเกตด้านหลังนะครับกระบะเบี้ยว <laughs> ควันขึ้นอีกต่างหาก โอ้โห ควันขึ้นขโมงเลยเลยจะรอดถึงพื้นไหม ถอยหลังลงก็ได้เว้ย เอาเข้าไป เอาไป <laughs> รอดไว้วันนี้ โอ้โห แม่เพิ่งจะมาตั้งหลักได้เอาตอนสุดท้ายฮะติดเทอร์โบไปแล้วกัน <laughs> ไปเลย โอ้โห เละเทะฮะ <laughs> จากรถบรรทุกทหารกลายเป็นอะไรเนี่ยแล้วดูท่าขับ <laughs> ดูท่าขับไมเคิล ตัวนี้ทะลุรถเลยแม่ ไหนๆมันก็จะพังแล้วส่งเคราะห์มาหน่อยแล้วกันครับ น่าสงสารเหลือเกินเอา ไป 3 4 5 6 7 8 9 10ลาก่อย <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสตีฟน้อยเข้าไปส่งในค่ายทหารนะฮะวันนี้เราเล่น mod รถทหารแล้วจะไม่เข้าค่ายดีก็ยังไงอยู่นะครับมาดูกันสิว่าเจ้าสตีฟน้อยวันนี้จะเข้าไปได้โดยสวัสดิภาพหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับผมบุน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 รถบรรทุกซิ่งด้วย ไปกันเลยข้างหน้าครับผม 3 2 1 go วู้ฮู้ ว้ากระโดดเข้ามาโดยสวัสดิภาพครับผม <laughs> ดิฟด้วย รู้สึกว่าข้างในค่ายนี่เขาจะเปิด4ดาวเป็นการต้อนรับสตีฟนะครับ แหมสตีฟนี่ตื่นเต้นไปหมดเลยครับผมบรุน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  ซิ่งไป <laughs> พร้อมลุยพร้อมลุย ดิฟตรงนี้ครับ โอ้ยดิฟยาวดิฟยาว ต้อนรับต้อนรับเหรอฮะ มีรถถังออกมาต้อนรับตีฟไหม ตีฟมาทั้งทีฮะ โอ้โหมีแต่ลูกปืนมาต้อนรับ <laughs> เฮ้ยรถถังยังไม่มาครับ มีแต่พลทหารพลทหารนะ พลทหารเฮ้ยรถถังมาแล้ว อย่าไปกลัวตีฟบวกมันเลย บวกมันเลยบวก ยิงรัวไปฮะยิงรัวไป นี่วันนี้ไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดาครับรถบรรทุกติด RPG ด้วย โอ้โหทหารมาเยอะฮะ นี่นะ <laughs> เอาเหรอเอาเหรอ อย่าซ่ากับพี่น้อง ยังอีกยังอีก ตีบเรานี่ไม่ยิงเลยครับ เดี๋ยวไปหาที่ตั้งหลักก่อน ไปหาที่ตั้งหลักก่อน ฝ่าวงล้อมไป รถถังข้างหน้า นี่แน่ ยิงไปก่อน ยิงไป ยิงยิง รัวยิกฮะ ยังไงยังไงยังไงเลี้ยวหลบ มาอีกคันแล้วยิงยิง รัวยิกครับผมจังหวะนี้ตุ้ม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  ข้างหลังมาอีกหนึ่ง <laughs> กับรถด่วนตีบ สู้มันตุ้ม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  ตุ้ม พังไหมพังไหม พังไหมฮะ เอาละฮะถอยก่อนครับผม รู้สึกว่าเริ่มจะมาเยอะครับ รถจี๊ป รถจี๊ปอย่าซ่า รถถังยังพังมาแล้วนะรถจี๊ปยังจะมาหาเรื่องอีกมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว4 5 6 7 8 9 10เอาไป10ลูก ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตโอ้โหมากันเต็มเลยทีนี้ <laughs> มา มีเท่าไหร่จัดมาให้หมดฮะมัดรวมกันมาเลย รถจี๊ป รถจี๊ปเอาไปดึงทีพอรถจี๊ป โอเคตีฟเดี๋ยวเราจะพานายไปส่งที่ โรงจอดเครื่องบินครับ ถึงแล้วถึงแล้ว เตรียมลงได้ จ้า ลงเลยลงเลยลงเลย go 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 โอเคตีฟโอ้โหตีฟนี่อาวุธครบมือฮะ มันมาแล้วตีฟตีฟมันมาแล้ว <laughs> ยิงมัน ยิงมันตีฟ ยิงมันยิงมัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สู้มันตีฟ ตีฟเหมือนจะกลัวระเบิดครับ มีกระโดดหลบด้วย ไปดีกว่าตีฟไปหนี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  หนี ไอ้ดีก็ยังตามไม่เลิก ยังตามไม่เลิกฮะ ตามมาตามมา นี่นะ ไปแล้วฮะทางออกเดียวครับผมขึ้นไททันเร็ว ตามมาตามมา เร็วตีฟวิ่งเร็วๆหน่อยตีฟนี่ก็ขาสั้นนะ <laughs> วิ่งไม่ค่อยออก มาแล้ว โอเคเปิดประตูเปิดเร็วๆโอ้โหกว่าจะเปิดได้ มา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 ขึ้นมาตีฟ เร็ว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  เร็ว ตีฟมัวลีลาฮะไม่ยอมขึ้นเกิดอะไรขึ้นเลย ไม่ขึ้นจะไปแล้วนะ โอ้โหเขาไม่ยอมขึ้นครับหรือว่านั่งได้ข้างหน้าคนเดียวเอ่ย เกิดอะไรขึ้น
Hijo de tu puta madre, piece of shit.
โอ้โหเหมือนจะขึ้นไม่ได้ครับโอเคงั้นไปกันก่อนครับผม โอ้ยขึ้นบินยังไงล่ะเนี่ย ไม่มีรันเวย์เลย เอาไปกันอย่างนี้แหละ ตรงไปเลยครับฝ่าวงล้อม <laughs> รอดเว้ยรอดรอดเว้ย ไม่กลัว บุ้ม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 อ๋อ
Pinche mamaverga.
ไม่ได้กินหรอก เต้ เก็บล้อก่อนเก็บล้อบรูบว้า ใครล็อกเป้าครับใครล็อกเป้า ควงหลบได้ เฮ้ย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  โอ้โหมาเต็มเลยเช็ดขึ้นเช็ดขึ้น โอเค แม่รู้สึกว่าจะรอดแล้วนะครับ ลาก่อยเลย โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถบรรทุกทางทหารนะครับวันนี้ก็จัดให้3คันรวดเลยนะครับน่าจะถูกใจคอทหารกันเป็นอย่างดีนะครับ mod นี่ทำออกมาได้แบบว่าค่อนข้างจะเนียนมากเลยนะครับขับแล้วรู้สึกว่าอยู่ในสงครามยังไงไม่รู้นะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มาส่งท้าย กระโดดร่มดิ่งพระสุธากันหน่อยครับเดี๋ยวขึ้นไปสูงๆก่อน ขึ้นไปสูงๆโอเค ขึ้นไปเลย โอเคได้เวลาโดดครับผม 3 2 1 go วู้ฮู้ <laughs> ลาก่อยสตีฟรู้สึกจะโดดไม่ทันนะฮะติดอยู่บนเครื่อง <laughs> ดิ่งลงไปเลย ดิ่งลงไปด้วยความเร็วสูงครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ลงสวยไหม ลงสวยไหม กลางร่มครับแม่สวยงาม วันนี้ลงแบบไม่ตายฮะ แหละ <laughs>